จ้า พี่น้องจ้า อ่า เอาทุเรียนมาอวดก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง จ้า อัน ทุเรียนดูล่ะงามให้ลูกบักใหญ่พี่น้องจ้าอืม พู้นน่ะ มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้าก็เลยเอามาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะค่ะเนาะอืมเบิ่งดูจ้าอ่าได้ทุเรียนหน่วยนี้จ้า ก็เลยว่าอ่า ออกไปแล้วน้ำท่วมถนนหมดค่ะพี่น้อง อืม บัดนี้เว้าสู่เจฟังเจเพิ่นนี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะ พี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่านี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะ พี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะ พี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่าเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะ พี่น้องจ้าอืม ออกไปคือสาเหตุมาจากได้ทุเรียนฟรีเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะลูกบักใหญ่พี่น้องก็เลยได้มาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะจ้า อืม เบิ่งดูล่ะงามให้ลูกบักใหญ่พี่น้องจ้าอืมพู้นน่ะ มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้าก็เลยเอามาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะค่ะเนาะอืมเบิ่งดูล่ะจ้า ฝนตกอยู่บ้านก็เลยฟุกได้กินทุเรียนฟรีค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อ่าบ๊ายบายจ้ากินบ่ทันได้ดอกจ้าก็สิเป็นมื้อนี้ล่ะจ้าเพราะว่ามันก็ห้ามแบบ อยากกินหวานกรอบนุ่มในเนาะค่ะพี่น้องจ้า มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้ามีแต่อันมึงดูล่ะงามให้ลูกบักใหญ่พี่น้องจ้าอืม พู้นน่ะ มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้าก็เลยเอามาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะค่ะเนาะอืมเบิ่งดูเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืม ออกไป เออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืม ออกไปอ่าอยู่ที่อำเภอมะขามเนาะค่ะมื้อวานเนี่ยเนาะ อ่า เข้าบ้านมาปั๊บบัดนี้เจ้เพิ่นเลยถามว่าคือเข้าบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาเหตุที่หลายๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน มื้อนี้จารุวรรณก็เอาทุเรียนมาอวดพี่อวดน้องเฮาทุเรียนหน่วยนี้หมอนทองจ้าพี่น้องจ้า อ่าเนื่องจากว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ อ่าฝนตกหนักมากเลยค่ะพี่น้องจ้า คือสาเหตุมาจากได้ทุเรียนฟรีเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะลูกบักใหญ่พี่น้องก็เลยได้มาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะจ้า อืม จ้าก็สิได้อัน กินกับข้าวมื้อเช้าก็สินี่ล่ะอาหารเช้าจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณที่อ่า ที่รับชมคลิปเด้อจ้าเด้อขอบกินบ่ทันได้ดอกจ้าก็สิเป็นมื้อนี้ล่ะจ้าเพราะว่ามันก็ห้ามแบบ อยากกินหวานกรอบนุ่มในเนาะค่ะพี่น้องจ้า มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้ามีแต่อันเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ๋าอืมออกไปทำงานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า จ้าเพราะว่าออกไปหม่องใดขับรถออกไปหม่องใดน้ำท่วมถนนหมดพี่น้องจ๋าเกือบเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง คือสาเหตุมาจากได้ทุเรียนฟรีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะลูกบักใหญ่พี่น้องก็เลยได้มาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะจ้า อืม ได้ถือทุเรียนหน่วยนี้มาฝากจ้าพี่น้องก็เลยได้ได้กิน ก็คือได้ถือทุเรียนหน่วยนี้มาฝากจ้าพี่น้องก็เลยได้ได้กิน ก็คือทุเรียนหน่วยนี้หมอนทองจ้าพี่น้องจ้า อ่าเนื่องจากว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ อ่าฝนตกหนักมากเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่านี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่า จ้า พี่น้องจ้า อ่าเอาทุเรียนมาอวดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้า อัน ทุเรียนทำงานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า จ้าเพราะว่าออกไปหม่องใดขับรถออกไปหม่องใดน้ำท่วมถนนหมดพี่น้องจ้าเกือบเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง จ้า พี่น้องจ้า อ่าเอาทุเรียนมาอวดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้า อัน ทุเรียนเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืมออกไป จ้า พี่น้องจ้า อ่าเอาทุเรียนมาอวดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้า อัน ทุเรียนสาเหตุมาจากได้ทุเรียนฟรีเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งดูล่ะลูกบักใหญ่พี่น้องก็เลยได้มาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะจ้า อืม ได้ถือทุเรียนหน่วยนี้มาฝากจ้าพี่น้องก็เลยได้ได้กิน ก็คือว่าอ่าได้ทุเรียนหน่วยนี้จ้า ก็เลยว่าอ่า ออกไปแล้วน้ำท่วมถนนหมดค่ะพี่น้องอืม บัดนี้เว้าสู่เจฟังเจเพิ่นนี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะอ่าคือสาเหตุมาจากได้ทุเรียนฟรีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะลูกบักใหญ่พี่น้องก็เลยได้มาอวดพี่อวดน้องเฮาเนาะจ้า อืม นี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่าทำงานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า จ้าเพราะว่าออกไปหม่องใดขับรถออกไปหม่องใดน้ำท่วมถนนหมดพี่น้องจ้าเกือบเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง จ้าก็สิได้อัน กินกับข้าวมื้อเช้าก็สินี่ล่ะอาหารเช้าจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณที่อ่า ที่รับชมคลิปเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้าก็สิได้อัน กินกับข้าวมื้อเช้าก็สินี่ล่ะอาหารเช้าจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณที่อ่า ที่รับชมคลิปเด้อจ้าเด้อขอบคุณได้ถือทุเรียนหน่วยนี้มาฝากจ้าพี่น้องก็เลยได้ได้กิน ก็คือ จ้า พี่น้องจ้า อ่าเอาทุเรียนมาอวดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จ้า อัน ทุเรียนเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืมออกไปกินบ่ทันได้ดอกจ้าก็สิเป็นมื้อนี้ล่ะจ้าเพราะว่ามันก็ห้ามแบบ อยากกินหวานกรอบนุ่มในเนาะค่ะพี่น้องจ้า มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้ามีแต่อั่นว่าอ่าได้ทุเรียนหน่วยนี้จ้า ก็เลยว่าอ่า ออกไปแล้วน้ำท่วมถนนหมดค่ะพี่น้องอืม บัดนี้เว้าสู่เจฟังเจเพิ่นเรียนหน่วยนี้หมอนทองจ้าพี่น้องจ้า อ่าเนื่องจากว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ อ่าฝนตกหนักมากเลยค่ะพี่น้องจ้า สู่พี่น้องฟังก่อนเนาะค่ะที่ได้ทุเรียนหน่วยนี้มา อ่า ได้มาแบบใดแม่นบ่ค่ะพี่น้องก็เลยอยากอ่าอธิบายให้ฟังนิดนึงจ้ามื้อวานหมดละจ้า ฝนตกอยู่บ้านก็เลยฟุกได้กินทุเรียนฟรีค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อ่าบ๊ายบายจ้าอยู่ที่อำเภอมะขามเนาะค่ะมื้อวานเนี่ยเนาะ อ่าเข้าบ้านมาปั๊บบัดนี้เจ้เพิ่นเลยถามว่าคือเข้าบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาเหตุที่หลายๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน มื้อนี้จารุวรรณก็เอาทุเรียนมาอวดพี่อวดน้องเฮากินบ่ทันได้ดอกจ้าก็สิเป็นมื้อนี้ล่ะจ้าเพราะว่ามันก็ห้ามแบบ อยากกินหวานกรอบนุ่มในเนาะค่ะพี่น้องจ้า มีแต่ฟูใหญ่ๆจ้ามีแต่อั่นอยู่ที่อำเภอมะขามเนาะค่ะมื้อวานเนี่ยเนาะ อ่าเข้าบ้านมาปั๊บบัดนี้เจ้เพิ่นเลยถามว่าคือเข้าบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาเหตุที่นี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่าสู่พี่น้องฟังก่อนเนาะค่ะที่ได้ทุเรียนหน่วยนี้มา อ่า ได้มาแบบใดแม่นบ่ค่ะพี่น้องก็เลยอยากอ่าอธิบายให้ฟังนิดนึงจ้ามื้อวานทำงานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า จ้าเพราะว่าออกไปหม้องใดขับรถออกไปหม้องใดน้ำท่วมถนนหมดพี่น้องจ้าเกือบเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง ว่าอ่าได้ทุเรียนหน่วยนี้จ้า ก็เลยว่าอ่า ออกไปแล้วน้ำท่วมถนนหมดค่ะพี่น้องอืม บัดนี้เว้าสู่เจฟังเจเพิ่นอยู่ที่อำเภอมะขามเนาะค่ะมื้อวานเนี่ยเนาะ อ่าเข้าบ้านมาปั๊บบัดนี้เจเพิ่นเลยถามว่าคือเข้าบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาเหตุที่เออเบิ่งแหน่ค่ะ อ่าที่สาเหตุได้ สิเว้าให้เออเบิ่งแหน่ค่ะอ่าที่สาเหตุได้ สิเว้าให้เออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจั่งใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืมออกไปหลายๆขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน มื้อนี้จารุวรรณก็เอาทุเรียนมาอวดพี่อวดน้องเฮานี่ก็ กลับขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องวนออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหาเกือบหาทางเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้องน้ำน้ำล้นเลยค่ะ อ่าเออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจังใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืมออกไปทำงานบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ้า จ้าเพราะว่าออกไปหม่องใดขับรถออกไปหม่องใดน้ำท่วมถนนหมดพี่น้องจ้าเกือบเข้าบ้านบ่ได้ค่ะพี่น้อง เออสิเว้าให้เว้าสู่พี่น้องฟังก่อนได้ทุเรียนหน่วยนี้มาจังใด มื้อวานนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้องจ้าอืมออกไปเอาละจ้า ฝนตกอยู่บ้านก็เลยฟุกได้กินทุเรียนฟรีค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อ่าบ๊ายบายจ้าละจ้าฝนตกอยู่บ้านก็เลย